ลูกตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมีย
แม่
โอ้งามเนาะ
ควายสายพันธุ์ดี
สายได้บวชนี่เนาะ
เขาเจ้าซื้อแม่นมา50,000นี่ตอนแรก
ตอนแรกว่าต่อลูกนี่สายได้
มานี่ขายทั้งแม่ทั้งลูก
แม่เพิ่นนั่นทับอยู่บ่ล่ะพ่อสอ หรือยัง
เขาว่าทับแล้วทับควายเผือก
อ๋อ
งามนี่ควายเผือก
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านแล้ว
ครับ
มัน
ไปว่าเขาถ่าย YouTube อยู่กุลคำว่าเขา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ก็จะบอกว่าจะไปซื้อเราเด้อพอตู้นี่เขาสิว่าทั่วไป
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมารอตลาดนัดโคกระบือครับอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตรงนี้เปิดทุกวันเสาร์พี่น้องเส้นทางระหว่างโซ่พิสัยไปปากคาดครับ ห่างจากหอนาฬิกามาประมาณ2 กิโลเมตรครับอยู่คุมนนแดง เอาตัวแรกแค่มันครับพอเบาเล่าพี่น้องมื้อนี้พอทราบมีมาอยู่บ่
ขายแล้วครับ
ไปย่างจังหน่อยมีจักตัวพอเบามื้อนี้
เอามางัวสองตัวกับควายสองตัวมื้อนี้
โอ้ยางละ2ตัว
ยังสองตัวยังแต่ควายน่ะ
โอ้ยังตะคุ้ย
เพิ่นให้
อันชุดเก่าบ่
บ่ชุดใหม่
เอามาใหม่บ่
มาใหม่
ตัวผู้หมดบ่หรือตัวแม่หมด
ตัวแม่เวิด
โอ้
ตัวผู้บ่มี
ตัวผู้บ่มีมีแต่ตัวแม่
ตัวแม่
ปีเครื่องไปเนาะปีเครื่องเป็นควายบ้านๆอีหลีเลยเนาะ
ควายบ้านๆแล้วเป็นจังซั่นควายบ้านๆครับ
แบบดั้งเดิมเขาเลยบ่ตรงไง
ดัง เดิมเลยล่ะ
เออ คันเป็นงัวกับงัวกีปอ
เออ
อันเป็นควายกับควายบ้านๆปีกว่าตัวแม่หมดมัน
ควายบ้านๆ มัน
ขึ้นละมั้งพอเบานี่
ตัวนั้นเขาว่ามันนั่นมันนะเด้ ตัวเขายาวๆ
ตัว
เขาว่ามันนะ
นี้ทับแล้วพี่น้อง
ทับแล้ว
ส่วนตัวนี้ย่างล้อ
มันเนี่ย ยังรออยู่
ตัวเท่าไดล่ะพอเบานี่ อ๋อตัวละ 13ตัวละ13เนาะใส่ละงัวอยู่ทางไหนบาทงัว
ครับ ขายเขาแล้วพุ่น
โอ้ไปแล้วงัวอ้าวเบอร์โทรศัพท์ถ้าพี่น้องอยากได้ไปอนุรักษ์
ขาย
ครับ ครับ
090-192-2065
ครับเอาโอเคมันมันครับ
ถ้าผู้จะขายก็โทรมาเบอร์นี้ผู้จะขาย
ติดต่อมาเบอร์นี้เลยโอเคครับ
ซื้อก็ซื้อ
อปสพี่น้องไปปสเฮาโอ้ได้มาแต่ตัวงามมือนี้เนาะ แม่นหมดเลยบ่ครับนี่
ครับ
อ๋อที่โตเขาไหม เขา ตัวนี้มันเป็น140อยู่บ่ปส
ครับ
บ่ถึงก็เกือบถึงเนาะ
บ่ถึงเลยยังใหม่ครับ
เพิ่นมาตัวเดียวบ่มันหรือมากับลูกเพิ่น
แม่ลูกก็ครับแม่ลูก
ลูกเพิ่นฟังทางนี้บ่
ครับ
ลูกตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมีย
แม่ ตัวแม่
โอ้งามเนาะ
ควายสายพันธุ์ดี
สายได้บ้วนนี่เนาะ
เขาเจ้าซื้อแม่นมา50,000
ตอนแรกว่าต่อลูกนี่สายได้
ขายทั้งแม่ทั้งลูก
บ่ถึง50,000
บ่ถึง50,000เลย
<laughs> แม่เพิ่นนั่นทับอยู่บ่ล่ะพ่อสอ หรือยัง
เขาว่าทับแล้วทับควายเผือก
อ๋อ
งามนี่ควายเผือก
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านแล้ว
ครับ
มันทับจะแรงเนี่ยมันแล่นไปหากันนะครับ
อ๋อ
มันอยู่คนละฟากห้วยเลย
140บวกลบอยู่ดอกเนาะเนี่ยมึงเนาะ
บ่ถึงนะ
งามเด้ตาแต้มแก้มจำข้อสองอ่องอยู่
แม่
ห้องไว้เท่าใดพ่อสอโคมนี่
อยากได้จักหาละ
ห้องไว้หาเนาะแม่ลูกนี่เนาะ
ครับแต่ว่าต่อรองกันได้นะ
ซื้อสองได้สาม ลูกกับมันรุ่นเลยแสดงว่าเพื่อนนี่ส่งลูกดีได้นี่เนาะ เอาผ่านไอ้ตัวโคมตัวมาแบบนี้
ผมนี่
โคมนี่กับแม่ลูกบ่
ผมนี่ก็ว่าทับเลยว่าอยู่คอกเดียวกันเนาะ
โอ้
อยู่จุ่มเดียวกัน
ตัวนี้ก็ว่างสองลูก
ควายหนองมันทาเนาะ
โอ้อ่างไงได้นี่เนาะครับเนาะ
อ่าง
ลูกกับลูกตัวแม่บ่
ลูกตัวผู้ครับนี่
ตัวนี้ลูกตัวผู้ ส่งลูกดีเนาะพอสอนเนาะ ตัวนี้อ่างไงพร้อมนี่เนาะ
ครับ
เงา
ควายลูกแรกสนา
โอ้ลูกแรกบ่ครับโอ้
เท่าไหร่ราคาเพิ่น
เท่าใดล่ะครับห้องไว้
ราคาเดียวกันครับอยากได้
50
ครับ
50เนาะ
แต่ว่าต่อรองกันได้
โอ้คุยกันได้คุยกันได้
ราคาเว้าดอก
คุยกันได้ โอ้ลูกเพิ่นนะ
ราคาเว้าดอก
หนาตึบได้ลูกเพิ่นเนาะ
หนาตึบเลย
ครับ แม่เพิ่นก็อ่างใหญ่พร้อม
ไปเลี้ยงยาเขาเอาให้12,000เลย
ครับลูกเพิ่นนี่ติตัวนี้น้อยนี่แม่นบ่
นี่
โอ้ เอาตัวโคมตัดไปบาดนี่
นี่ผมนี่ของแปลกบาด
เออมันเป็นแนวใดของแปลกยอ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 ยดรถ
ทีวีเขาส่วนคาง
บ่
แขนขอไม้ไผ่
อันนี้บ่แม่นแถวบ้าน
ตกใหม่เต้นพังพังหมดแล้ว
<laughs> บ่แม่นคุ้ยส่วนทางบ้านอ่างบ้านท่าสีชมชื่นบ่นี่
น้องมันท่าครับ
น้องมันท่าคือกัน
เพราะตัวนี้เผลอๆแล้วไถนาอยู่
เขาเจ้าว่าเขาถ้ามันเป็นจังซี่มันคุ้ยมันแม่นอยู่บ่ครับพ่อสอ
เจ้าผมว่ามันแน่นนิด
แน่นเลยนี่แน่นเลย
ลำตัวมันอยู่กล้วย
โอ้ลูกมันตัวผู้หรือตัวแม่บ่บัดนี้
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
เขากอดข้างยาง
โอ้กอดมาเลยนี่เนาะ อันนี้สูงประมาณ125พี่น้องเอ้ยนี่
ครับประมาณนี้
120 125มีท้องอีกบ่นี่
เขาว่ามันท้องแล้วครับเขาว่ามัน
บ่ซื้อสองในสามหมดตัวนี้สามโคมนี่ของพ่อสอ
ครับ
หมดแล้วบ่
ครับ
เบอร์โทรเออมีกระแม่นบ่
นั่นก็แมงค่อยเนื้อแต่ว่า ตัวเผือกนี่ขายไปแล้วครับ
เออเดี๋ยวตัวนี้โคมเท่าใดก่อนนี่โคมเขา
โคมนี่ห้องไว้30ครับ
เอาห้องไว้30แม่ลูกเนาะ
ครับ
อันนี้
อันนี้ขายเพิ่นแล้วล่ะนี่ครับ แต่ว่าขายบ่แพงดอก
อืม
15,500
โอ้อันนี้15 16เนาะ
ครับ
สำรวจราคาพี่น้องเบิ่งครับเกิดพี่น้องอยากปล่อยควายอยู่บ้านครับ
ครับ
จะได้อ่าง
ตัวนี้ยังนี่ครับ
อ๋อ
ไปเนื้อก็ได้เลี้ยงก็ดี
ตัวนี้เท่าใดตัวนี้ก็ดี
ตัวนี้13,500ครับ
อันนี้ห้องไว้13
ครับ
ตัวนี้ครบเลยเด้อนี่เนาะตาจำจำจำคือกันนี่
13,500 ครับ
เลี้ยงกินยาน้ำขึ้นแท่หน้าเนาะเอาเบอร์โทรศัพท์พศ
ครับ 0930498408
ผู้ใดสิปล่อยสิหยังก็ติดต่อมาเบอร์นี้เนาะ
ครับติดต่อมาเบอร์นี้
โอเคมันมานครับพศครับ
ครับครับ
เบิ่งในห้อยในห้อยหยังก็คือ
เวียดครับ
ในห้อยเวท
ครับน้องต่อ
น้องต่อเนาะมีอยู่4ตัว ปล่อยไปหมดแล้วอันบ่ครับนี่
ครับครับ
อันตัวนี้ปล่อยยังไงอันลูกเผือกนี่
17ครับ
โอ้เมียเพิ่นท้องบ่คือ
ยังหมดผสมเลยครับ
ยังบ่ผสม แล้วพุ่นละทุ่มพุ่นเด้อ
ตัวละ8,000ครับ
โอ้ตัวละ80เนาะคู่นั้น16เนาะ
ครับ
สำรวจราคาพี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้องส่วน ปล่อยไปแล้วครับนี่ในห้อย10กว่าเนาะวางหันเนาะลูกตัวผู้ครับนี่ เออครับในห้อยเวทเพิ่น ครับถ้าผู้ใดอยากปล่อยเห็นในห้อยเวทครับ ศูนย์หยัง
084
ครับ
7275
ครับ
404ครับ
ครับมันครับ
ครับ
มาพ่อเสียแดงพี่น้อง
ครับ
เพิ่นว่ามีแต่ งัวงาม
ของที่
คุณภาพดี
คุณภาพดี
ครับส่งหาเทียนมา
ส่งหอเทียนครับ
ครับมี4ตัวบ่หรือ3ตัว
มี3ตัวขายแล้วครับ
อ๋อเอาโคมนี่เอาเอ้ยแม่นี่
แม่นี่
แม่นี่ครั้งนี้ก่อนเอาฟังนี่ก่อน
แม่นี่เปิดอยู่17ครับ
โอ้17ท้องบ้านพ่อเสียแดงนี่
บ่ครับกำลังขึ้นโค้มโมอยู่
โอ้มักพ่อได้ก็ห้องผมไปผสมได้ถ้าพี่น้องซื้อไป
ครับ
เลี้ยงเนาะ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้
14,500
มีท้องบ่
มีแล้วครับม่านพร้อมแล้วตัวนี้
อันนี้แม่ม่านแล้ว
ครับม่าน
อันตัวนั้นปล่อยไปเท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวนั้นปล่อย11,000ครับ
โอ้11
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์
080
ครับ
005
ครับ
2289ครับ
ครับโอเคครับพอเสียแดง
ครับพอเสแดงของถือพ้นเจริญครับ
<laughs> ครับผม